คุณผู้ชมนี่ดูกล่องนี้ดิปึ้งโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ดูเลยนะครับนี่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 ที่แต่งตัวของผมนะครับไหนเอ่ยนี่คุณผู้ชมนี่ดูกล่องนี้ดิปึ้งโอ้โห นี่เลยนะครับก็คือจะเป็นกล่องบล็อกสองนั่นเองหรือว่าจะเป็นแบบกล่อง pirate นั่นเองคุณผู้ชมเกี่ยวกับอ่าโจรสลัดนั่นเองนะครับจะมีตั้งแต่โอ้โหมีแบบโทเค็นเลยนะเป็นโทเค็นโลโบไม่รู้จะเกี่ยวอะไรด้วยเลยโลโบเนี่ย คือมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะนี่แล้วก็จะมีกระทะแพน snowstorm นั่นเองนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีกระเป๋าสมบัติของโจรสลัดนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงเกี่ยวกับโจรสลัดไหมล่ะแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นคาตานะ Swordsman นั่นเองคุณผู้ชมก็เป็นคาตานะที่แบบเออมาในช่วงไหนตอนนั้นอ่ะก็สีม่วงๆตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับก็ยังไม่กลับมาอีกครั้งเลยนะตอนนี้ก็คือหายไปเลยนะครับไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ามาตอนแบบกิจกรรมอะไรนะครับแต่นี่เลยนะครับรางวัลไฮไลท์ของเราก็คือ ปึ้งนี่ โอ้โหสะใจจัดๆเลยนะครับวันนี้คือผมจะมาเปิดประมาณเกือบหนึ่งร้อยกล่องไปเลยนะครับจะมาเปิดลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าสำหรับท่าปักธงตัวนี้นะครับนี่ขิงไปทีนึงนะครับคุณผู้ชม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยที่เราจะไปสุ่มไปลุ้นกันก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่านะครับเอ๊ะเอามาจากไหน น่าจะรู้กันแล้วนะครับเออหลุดพูดไปแล้วคือผมซื้อมาเว้ยนี่จะเป็นกิจกรรม Pirate of Free Fire นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่กิจกรรมนี้ก็คือขายอ่ายี่สิบเก้าเพชรนะคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีชั่วคราวเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับมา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 เดี๋ยวเรามาซื้อกล่องไว้เลยดีกว่านะครับกล่องละยี่สิบเก้าเพชรเว้ยก็คือถ้าแบบจะซื้อหนึ่งร้อยกล่องก็ประมาณอ่า สองพันเก้าร้อย เพชรผมมีประมาณอ่าตอนแรกก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ก็น่าจะแบบไม่ครบหนึ่งร้อยแหละก็ตีว่าหนึ่งร้อยกล่องนั่นแหละผมถือว่าผมต้องได้ครบแน่ๆเลยนะครับผมต้องได้แน่ถ้าบักธงต้องเป็นของผมให้ได้เลยนี่ปึ๊บสามสิบกล่องแล้วนะคุณผู้ชมปึ๊บสี่สิบกล่องนะครับปึ๊บ ห้าสิบกล่องปุ๊บโอเคห้าสิบกล่องไปก่อนดีกว่านะครับเผื่อเราได้ท่าทางเราจะได้แบบไม่ต้องเสียเยอะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับก็เฮ้ยแบบตื่นเต้นนะคุณผู้ชมเออถ้าถามว่าทำไมท่าปักธงมันกลับมานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนั่นเองนะครับก็ผมรู้สึกแล้วก็สังเกตมาแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยท่าปักธงเริ่มทยอยเข้าแต่ละเซิร์ฟแล้วนะครับอย่างเช่นอ่าทางด้านของเซิร์ฟเวียดนามนะคุณผู้ชมก็คือจะมีแบบตู้สุ่มนะครับเป็นตู้ Lucky Royale ของวงล้อนะครับคุณผู้ชมเป็นแบบตู้การันตีอ่ะสุ่มแบบถ้าครั้งสุดท้ายก็คือได้แน่นอนนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นตู้สุ่มที่แบบมีท่าปักธงอยู่ในนั้นด้วยเออจะมีแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด วันนี่แหละแล้วก็เซิร์ฟนี้ก็ตามมาติดๆเลยนะครับส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมาเมื่อไหร่อันนี้ก็ไม่รู้นะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรนะ ก็ไม่รู้นะครับก็ใกล้จะแบบถึงกิจกรรมของกาลิน่าแล้วนะครับงานกาลิน่าแล้วก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับอาจจะกลับมาก็ได้นะครับเออไม่แน่นะครับอาจจะมีแบบแข่งขันอะไรสักอย่างอาจจะมีแบบกลับมาก็ได้นะครับสำหรับท่าปักธงโจรสลัดนั่นเองนะคุณผู้ชมครับอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาเปิดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่อีกทีนึงไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมแต่งตัวใหม่ดีกว่าเฮ้ยผมมีชุดไหมว่าเซิร์ฟนี้คุณผู้ชม ชุดคนป่าก็มาว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาแนวแบบเออคนป่าหน่อยเฮ้ย อย่างเท่เลยว่ะ ผมมีตัวละครอื่นไหมอ่ะคุณผู้ชมอุ้ยมีกางเกงนี่ด้วย อย่างเท่อ๋อผมก็ใส่อยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยอย่าไปตื่นเต้นอะไรอ่ะอ๋อไม่ค่อยมีตัวละครเลยโอเคมาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับแต่งตัวแบบแนวคนป่าเลยครับมาเปิดกล่องแบบคนรวยอ่ะเออกล่องคนรวยนะเนี่ยถ้าเซิร์ฟไทยนี่แบบใครมีคือแบบรวยจัดอ่ะ <laughs> คนป่าแบบมาเปิดกล่องคนรวยอ่ะคิดดูมา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเราจะเปิดไปที่ห้าสิบกล่องไปเลยแล้วกันนะครับประเดิมไปนะครับถ้าแบบได้เลยนี่ก็เวอร์ไปนะครับไป ปั๊บอ่ารอบแรกยังไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชมครับ กดต่อไปปุ๊บยังไม่ได้นะครับโอ้โหโรโบมารัวๆเลยอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าอ่าโทเค็นโรโบเนี่ยเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะคุณผู้ชมคือแบบได้มาเยอะจัดๆแล้วตอนนี้เยอะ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 โอ้โห คือเค็มจัด <laughs> ขอเถอะขอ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 โอ้โห <laughs> เริ่มเห็นชะตากรรมตัวเองแล้วนะครับสำหรับห้าสิบกล่องแรกนะครับปึ๊บโอ้โห โอ้โห ขอแบบยินดีด้วยได้ปะ โอ้โห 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 ไปโอ้หมดแล้วคุณผู้ชมหุย ห้าสิบกล่องเฮ้ยไม่ได้เลย <laughs> เอ้ยคุณผู้ชมครับคือแบบมันเอามาแลกได้อะไรบ้างอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะ นะโอ้ แลกได้แล้ว <laughs> คือแลกได้เลยคุณผู้ชมโอ้โหไม่ต้องลีลาเลยนะครับแลกได้แล้วนะคุณผู้ชมนี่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 โอเค ผมก็แลกไปเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแลกไปแบบอ่าอ่าผมจะแลกเป็นแบบอันนี้ไปก่อนนะครับสมบัติของโจรสลัดปั๊บ คือมาแล้วต้องเอาให้ครบเซตแหละสมบัติแลกเปลี่ยนสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็คาตานะนะครับอ่าคาตานะก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าแลกคาตานะไปก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมผมแบบอยากสุ่มแล้วก็ได้เลยอ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมวะคุณผู้ชมผมจะขอสุ่มเพิ่มนะครับตอนนี้ผมขาดอีกโทเค็นอีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ นะครับคุณผู้ชมสามสิบกว่าเนาะเดี๋ยวจะซื้ออีกประมาณอ่าสิบกล่องยี่สิบกล่องไปแล้วกันนะคุณผู้ชมก็ถือว่าแบบเกือบหมดแล้วเนาะปั๊บโอเคซื้อไปเก็บไว้นะคุณผู้ชมเอ้ย คือผมเปิดทีเดียวคือมันไม่ออกเลยอ่ะหรือว่าเราต้องเปิดแบบใช้สูตรอีกแล้ววะ <laughs> มึงใช้สูตรอีกแล้วเหรอลีลาอีกแล้วมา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 ปุ๊บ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  <laughs> ไปเลยแล้วกันนะครับสิบเอ็ดกล่องสิบกล่องไปปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ <laughs> อย่างเช่นเคยเลยนะครับไม่ออกอย่างเช่นเคยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าถ้าครบแล้วเราก็จะไม่เปิดเพิ่มแล้วคุณผู้ชมเสียดายจะเก็บไว้เนาะไหนนะ จะเอ๋ครบหรือยังเอ่ยอ่าเป็นกิจกรรมนะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่าโอเคก็ยังไม่ครบนะคุณผู้ชม ไม่สามารถแลกได้โอเคยังเหลืออีกนะคุณผู้ชม อ่ะขาดอีกแค่ไม่กี่ชิ้นก็ได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดที่เหลือกันเลยดีกว่านะครับอีกกี่กล่องนะสิบกล่องปึ้งเรียบร้อยคุณผู้ชมครับนี่อ่ะห้ากล่องไปปึ๊บปึ๊บโอ้โหคือมันไม่ออกแบบเด้งเลยอ่ะคุณผู้ชมแบบได้ของรางวัลเลยคือแบบแต่ว่ามันก็ดีนะที่แบบมีของการันตีไว้ผมน่าจะได้ครบแล้วแหละโอเคผมได้มาแปดสิบนะครับเต็มเจ็ดสิบสามนะครับเดี๋ยวผมขอแลกไปเลยแล้วกันนะครับเป็นท่าปักธงโจรสลัดนั่นเองนะคุณผู้ชมครับโอ้โห เฮ้ยคือเท่มากแลกไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บนี่แล้วก็กระทะผมว่าจะไม่เอาแล้วแหละพอละคุณผู้ชมก็ถือว่าหมดไปเยอะแล้วนะครับแลกไปเลยแล้วกันนะครับนี่ท่าปักธงโจรสลัดจัดไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยคุณผู้ชม ได้แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหผมหมดไปเท่าไหร่เนี่ยอันที่จริงถ้าผมเอาแต่ธงเนี่ยคงจะได้ประมาณกี่พันเพชรนะคุณผู้ชมประมาณพันกว่าเพชรเองนะครับนี่จัดไปเลย นี่ เฮ้ยเรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับสลับเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับสลับเป็นธงโจรสลัดนะครับตื่นเต้นจัดเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีของรางวัลเกือบครบแล้วนะครับคือมีโทเค็นโรโบมาด้วยก็แบบเป็นการการันตีเนาะว่าเราจะได้ของรางวัลชัวร์ๆนะคุณผู้ชมครับเออได้แน่ๆคุณผู้ชมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าก็ผมได้มาแล้วสำหรับอ่าเป็นเซิร์ฟตัวนี้นะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าผมเดาเนี่ยคงจะแบบไม่รู้จะมาแบบแบบแนวเดิมหรือเปล่านะครับก็คือแบบโหวตนักแข่งอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมแบบว่าเชียร์นักแข่งเป็นการ support สนับสนุนแล้วก็หรือว่าจะเป็นการแบบซื้อของให้เยอะที่สุดแล้วก็ได้รับเหมือนแบบเป็นการประมูลอ่ะคุณผู้ชมเออประมูลแต่เราก็ได้ของตอบแทนมาด้วยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันถ้ากลับมานะครับแต่ว่าบางทีมันก็ปั้นกันไปสูงเกินอ่ะเป็นแสนเพชรโอ้โหตอนนั้นผมก็หมดในเซิร์ฟไทยก็คือแสนเจ็ดหมื่นเพชรนะครับคือสูงมาก สูงจริงๆคุณผู้ชมเยอะมากๆเลยนะครับ <laughs> คือแบบท้อจัดเลยนะครับถ้าแบบเข้ามาแบบนั้นอีกนะครับหลายๆคนก็แบบเอออาจจะถอดใจนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมารูปแบบไหนแต่ว่าถ้ามาขายสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยผมก็เคืองอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เคืองจริงคุณผู้ชมผมหมดไปเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเพชรอ่ะเอามาขายสี่ร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็ไม่ไม่ได้นะไม่ได้ <laughs> แต่เซิร์ฟนี้ผมก็ว่ามันก็แบบไม่ใช่ของ rare นะมันก็แบบธรรมดาของเซิร์ฟเขาเนาะแล้วแต่บางเซิร์ฟก็คือถ้า Booyah ของเขาเนี่ยหมดเป็นแสนเพชรก็มีนะครับถ้า Booyah ของเขาก็ถ้า Booyah ของเราเนี่ยก็คือแค่อ่าพันสองพันเพชรก็ได้แล้วเออมันก็ไม่เหมือนกันนะครับรสนิยมแต่ละเซิร์ฟก็ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าจากกันไปคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วคุณผู้ชมอยากให้ผมไปทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอ่าเปิดเซิร์ฟ advance นะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ที่อ่ามุมขวาตัว i เลยนะครับอ่าก็สามารถไปดูได้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเข้าเซิร์ฟ advance นะคุณผู้ชมมีแบบปืนมาใหม่ด้วยโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะครับมีปืนมาใหม่สองกระบอกรู้สึกเนาะแล้วก็จะมีตัวละครใหม่สองตัวนะครับมีคู่หูมาใหม่ด้วยเออก็ถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ